เนี่ย <chuckles> เจดีคุ้นๆไหม
คุณเป็นแรกโยกหน้าไปดิเฮ็ดเค
เพิ่มเจดีนี่คือไอ้เพิ่มปะวะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
JD ย่อมาจากไอ้นี่เว้ยจูดำเว้ย
โอ้โหพี่
<laughs>
<laughs>
จบแล้ว
จังไรจัด
จบแล้ว
อะไรนะ
จังไรจัด
ปื้มเหรอ
มึงครับพี่
เอาไม่ใช่เหรอก็ JD จูดำไงเฮ้ยผมเล่นโคโรนามันชื่อหมด
อะไร
เออ
RV
วะคน
โหมดอะไรของพี่วะ
RV อ่ะ RV ชื่อหมดอะไร
อ๋อไอ Auto Chess RoV อะ
<laughs> ผมเข้าไปดูแบบตอนแรกนึกว่าต้องโหลดอีกแอปมึงมาแม่งอยู่ใน RV เลยเว้ย
ก็ดี
โคตรดีเลย
ช้อปปิ้ง
สำหรับคนที่เล่น RoV อยู่แล้วผมว่าดีแต่แบบ
คือหนึ่งโหลดหนึ่งเกมมี2เกมอยู่ในเครื่องโหดจัดเลยโค
โถ
กูว่า
ราโนโคราโนเอ้ยคาราโน ARANO คาราโนคาราโนเชสเราไปเล่นคาราโนเชสอ่ะ
คาโบโน คา เออ ใช่เหรอ
balance ไหมพี่ไอผมถามแค่นั้นแหละ
ยังไม่ได้เล่นเลยกูรู้ตัวละครใน RV ไม่ได้ตัวอะไรทำอะไรได้นี่ไม่รู้เลย
ว่าผมก็ไม่รู้มันปรับจนมันเก่ง
โคโรนาหมูใส่พริกครับ
ผมโหลด RV มาเล่นแล้ว
<laughs> โหลดมาเพื่อเล่นคาราโนใช่ไหมชื่อหมดแล้วนะ
ใช่ เกมหลักอะไรไม่เล่นเขาเล่นเกมโหมดรองกันเออนะ
เสียดายคาราโนไม่มีตะหลิวเฮ้ยก็ไม่หนุกก็ได้ไม่มีแปลงสายอ๋อไม่ได้เดี๋ยวหาว่าก๊อปอีก
เออ
ตะหลิวนี่มันมีแค่ TFT อันเดียวนี่ Auto Chess อะไรพวกนี้มันไม่มีการเล่นข้ามสายนี่
ไม่มี
ไม่มีการแปลงสาย
ถ้าจำไม่ผิด
มาม่าหมูสับ
ของ ROV ง่ายเพราะคนยังเล่นไม่ค่อยเป็นเอางี้เราก็ต้องรีบรีบไปปั่นแรงตอนนี้ดิแบบเรามีพื้นฐาน Auto Chess อย่างอื่นมา
ผมละเอียดใจที่จะเข้าวะเอาเวลาไปเล่น TFT ดีกว่า
เผื่อคนดูเยอะให้ผมโหลดในน็อกก่อน
ผมโหลดเสร็จแล้วอะ
พี่ไอ้กับเกมที่เรารักอะ
พี่ไอ้
กับคนดูอะพี่ไอ้เลือกอะไร
อันนี้โหลดจริงแนะนำพี่ไอ้คือตอนเนี้ยบางคนมันยังเล่นไม่เป็นเว้ยพี่โหลดมาแชร์ลงกลุ่ม RoV
<laughs> ใช่ลงกลุ่ม
จริงๆมันจะมีคนแบบพี่วันนี้ stream เกมนี้ไหมครับจริงๆพี่
วันนี้ผมจะมาสอนเล่นคาราโน่นะฮะไง
เออพี่บอกเลย comp นี้แบบพี่ไปหา comp เฟี้ยวๆมาลงคลิปบอกเลย
คอมคาราโน่ S tier ตบทุกคอม
แสนวิวบอกเลยแสนวิว ให้ไป200,000เลยอะ
สรุปไปไลฟ์เกมอื่นมันต่อมาพี่ไม่ได้คาร์โลโน่ครับวันนี้
ไม่เล่นคาราโน่หรอครับ
มันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วบอกเลยมีอยู่แล้ว
ดูย้อนเลยครับ
เอ้ยแล้วพีเดิลกูไอ้สัตว์
<laughs>
เราไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ไงไอคอนมันน่ารักเดี๋ยวตัวนึงปากมันกว้างนะ
คือพี่ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้พี่ลง YouTube ก็ได้อะผมว่ามีอะผมว่ามีคนดูอะ
เฮ้ยต้องไลฟ์ก่อนต้องไลฟ์ก่อน
อย่างนั้นก็ได้เออเอาที่พี่สบายใจอะ
พี่ต้องไปเป็นคอนในโหมดนั้น
เออ
<laughs> คอนอินคาราโนผมเล่นวันเดียว
เข้าไปดูแล้ว
rank Gold 1เจอแต่ยอนในกระดาน4ตัว
<laughs> สี่ตัวเลยเห
เอา
คอมตัวซ้ำเหรอคอม
รอไอ้สัตว์กี่ดาววะเนี่ย
เนี่ยผมบอกแล้วพี่ไอ้คนมันยังเล่นกันไม่เป็น
ตัวซ้ำเหรอ
อันนี้พูดจริงนะพี่ทำเลยเชื่อผม
เชื่อต้องไปเล่นหรือมั่งแล้ววะ
เออ
มันมีเว็บปะล่ะมันมีเว็บเหมือน
เนี่ยเดี๋ยวผมไปโหลดมาเล่นด้วยเลย
TF Tactic ปะล่ะคือถ้ามันมีมันก็ง่ายหน่อยถ้ามัน
เออเดี๋ยว
น่าจะยังไม่มีนะตอนเนี้ยคือมันฮิตแค่ในไทยอะเอาวีอะ
ไม่มีมันก็จะยาก กูซื้อบอกให้เข้าเว็บ ROV TFT คือเหี้ยอะไรวะ
<laughs> เอา
<laughs> มันชื่ออะไรนะคาโรน่าเหรอ
คาโรนา
คาราโน
คาราโนคาราโน
คาราโน่
เนี่ยยังไม่มีคนลงคลิปมาเยอะๆเลยพี่ไอ้
ในเกมมีแนะนำคอมด้วยเยดโด
ไม่ม
ไม่ได้เราต้อีงกลับมาอุดมการณ์แล้วก่อน
เดี๋ยวผมตั้งเป็นช่องที่2ไอไงไอไงเว้นนะว่าพี่ไปตั้งอีกช่องหนึ่งไอไงแข่ง
จริงจริง
ไอ้ไงคือ
กับกิจแข่งกับกิจไง
เออเอาเลย
<laughs> ทำคลิปป่ะดักตบ สตรีมเมอร์ในโคโรนารันเอ้ยอะไรนะ
คาราโน
ตอนนี้โคโรนา
โคโรนาเหี้ยเป็นโรคไง
เนี่ยย้ายไม่มี
หลงไง
พี่ต้องมาแล้ว
มันชายบอกถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายในกลุ่มเด็กไทยแล้ว
ถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายในกลุ่มเด็กไทยแล้ว
เผื่อกูเล่น TFT ไม่รุ่งเผื่อกูไปเล่นคาโน่แล้วกูรุ่ง
เออกูไปเล่นคาราโน่ดีกว่า
เผื่อเล่นแล้วรุ่งสัตว์ได้เล่น TFT ไม่รุ่ง
ไปพี่ไอ้คาราโน่เสร็จ
TFT ไม่ใช่ไม่รุ่งเว้ยคนดูน้อยเกมที่เรารักมัน
ไป
นั่นแหละ
หาตังค์ไม่ได้เข้าใจป่ะ
เฮ้ยผมรับไม่ได้นะ
เราต้องหาตังค์จากเกมที่คล้ายๆกันอันนี้คล้ายๆกันก็ยังได้ไงโหลดแล้วไม่รู้อะ
ขำใหญ่เลยไอ้ง่าย มันแรกผมไวเกินว่ะอุ้ยน่ารักจังเลยดูสิ
จะเอาคอมไร
ตัวใหญ่
ท่าอะไรวะตลกอ่ะ
สรุปเล่นการาโน่ซับขึ้นยับเลย
ไอ้ผมใช้ skill หนึ่งไม่ได้ปะ
เนี่ยเขาบอกสรุปเล่นคาราโน่ซับขึ้นยับเลยเออให้มันขึ้นเถอะจริงๆให้มันขึ้นเถอะ
555
ผมโหลดละผมเพื่อพี่เลยกลัวพี่เหงา
คาราโน่
ผมมีอยู่แล้วในเครื่องอ่ะ
พรทับ
ช่องอะไรช่องไอหงิดไงไอหงิดคืออะไรวะ
เอ้ยใครวอร์ดอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาบอกว่าพอพี่ดังก็แอบโปรโมทเกมที่เรารัก
เออว่ะ
เออว่ะ
ไม่ได้แต่ผมติดตามพี่ไอเพราะอุดมการณ์อันหนักแน่นใน League of Legends เลยนะเว้ยพี่
ก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมเล่นไงแค่ไปหาตังค์จากเกมนั้น
เออ
อ๋อแค่ชั่วคราวแบบพอเข้าใจได้
มันไม่ชั่วคราวหรอก
ถาวรถาวร
เฮ้ยอะไรอ่ะถาวรผมไปเลยนะ
อุดมการณ์มันกินไม่ได้ว่ะเบโทษที
เข้าใจอ่ะโลกนี้มันโหดร้าย
เฮียโก้ยังบอกเลยอุดมการณ์กินไม่ได้
เดี๋ยวก็พูดพูดอีกก็ถูกอีก
เฮ้ยคนดูมาแล้วคนดูมาแล้วคนดู5 ล้านกายแล้ว98 ล้านคน
โห
เท่าไหร่นะ
98 ล้าน
ไม่ต้องย้ายเกมแล้วถ้าคนดูขนาดนั้นอ่ะจริง
โหไกลไปอ่ะ
ค่ะ
หยัดหน้ามันพาจาม่าสโล
ๆว่าแล้วมันยังอยู่ ขอนั้นนึง
โอ้ยเหี้ยอะไรสโลก็ไม่โดนขอร้อง
ไหนใครบอกทันเดอร์อยู่ล่างมันวนกลางนั่นแหละพี่
ย้ายกลางแจกครับ กลางแจกครับพี่ไอ้บอกอยู่ป่าล่างเจียว
อุ้ยน่ารักอ่ะ มันแอบอยู่ข้างหลังไอ้นี่ทำไมอ่ะ
กินได้ไม่เราออกเยอะว่ะ
เฮ้ยอะไร
ใครกรีดวะ
อย่าเพิ่งตายดิรอผมไปหกก่อนอุดมการซื้อข้าวกินไม่ได้นะครับเอ้ยเห็นนะ
สัตว์เป็นไง
ผมแม่งโลกสวยอ่ะโทษที
ยังคุณยังไม่ถึงวัยทำงานไงคุณ
เออ
ยึดในอุดมการณ์ผมไม่ว่าหรอก
เนี่ยคุณดูอย่างผมซะก่อนเนี่ยจบปุ๊บกูเจอโควิดปั๊บเลยเนี่ยงานก็หาไม่ได้
<laughs>
โควิด
เกิดมากูก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งจบมหาลัยกูก็เจอโควิดโอ้
ทำไมชีวิตดูเศร้าๆจังวะ
เดี๋ยวที่ผมยังไม่เวล6เลยพวกคุณอย่าเพิ่งรีบ
โอ้โหเยี่ยแม่งสมัยทีเลือดเต็มกูไม่ไปแล้ว
เข้ากลางป่าเข้ากลาง <laughs> แต่
โอ้ย
หยิบเซนหน้ามาทำไมเนี่ย
ย้ายไอ้นี่ลาบ
โอ้ยหลบคิว
หยิบเซนหน้ามาทำไมถามจริง
ไม่น่าเดินไปดูเลยถ้าเดินไปดูก็ไม่เดินไปดูก็รอดและยืนดีๆ
คุณหยิบเซนหน้ามาทำไมเนี่ย
ผมดูเกาหลีมาไงเห็นเขาเล่นแล้วแบบ
อีกแล้ว
ผมอยากรู้ว่าทำไม
เหมือนเป็นภาระกูอะ
หน้าที่ดีคือเล่นไง
ไอเนี่ยภาระผมอยู่ตอนนี้ไอสัตว์แม่งหลับไงแม่งไม่มาโซนให้กูเลยกูโดนโซนอยู่เนี่ย
<laughs> เกอร์บวกเกอร์บวกหาเรื่องหาเรื่อง
หาเรื่องใช่ไหมหาเรื่อง
หาเรื่องหาเรื่อง
ยก
เฟียแล้วเฟียแล้ว ultimate ultimate ยัด
อาทิตย์
ผมจะฟาร์ม red พร้อมกับไก่พร้อมกัน ไงเฮ้ย8 วิว่ะเว
เข้าออกนะ
อันนึง level up แล้วโอเค มาอาจจะแฟดใส่ผมผมยืน
5วิ
safe ก่อน เพราะแฟดผมมาเพราะมันผมจำได้อยู่
น่าจะได้พี่มีแฟดพี่จะแฟดใส่มัน ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ยิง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 
ใบโดนดูดวิสักพักน่าจะโดนเพราะฟาร์มเร็วกว่าลูกพี่ลีผมว่าไม่น่าโดนคือฟาร์มเร็วไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าลีก็บูลลี่ได้อยู่
ตัวป่าไม่ได้โกงเพราะว่าฟาร์มไวกว่าถ้านับแค่เรื่องฟาร์มไวมันก็มีหลายตัวที่ฟาร์มไวกว่าลี
โอลาฟ
ไม่ใช่
มา เปีย ดูจบจบ
เออ
ว่ามันเดินเยอะอ่ะผมฟาร์มไม่ได้อ่ะ
เนี่ยนอกจากเดินก็ตายแถมให้ด้วย
นี่ไงล่ะ
คือว่ามันเดินจนคือผมโดนไซล่าโซนอ่ะ
นอกจากเดินก็คือแถมตายให้ด้วยแล้วกูก็เสียมังกรขอบคุณครับพี่เราเนี่ยมันสุดยอด
ไม่ใช่เทน่า
นี่เว passive พี่เดี๋ยวดูนะเมื่อกี้มันมีบอร์ดอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
ดู นี่
เย็ดเด้อ
ครับ
อ๋อเป็นสแกนไปด้วยแล้วเป็นวอร์ดไปด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติวางแล้วแล้วศัตรูมาวางก็ไม่เห็นนะคือมันจะเป็นแค่ครั้งแรก
ก็ดี เฮ้ยมันเอาบอลอีกแล้ว ผมเดี๋ยวพี่ไป
เอามาดิ มาดิมาดิ
อย่าเค
หนีไปไหนอ่ะ
อุ้ยไม่ตาย
เดี๋ยวนะกูว่า skin เนี้ย bug กูกด ulti แล้วกูไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ใช่
มันต้องแบบแว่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 อะไรสักอย่างกูไม่ได้ยินเลยเลย
<laughs> บัก
ไอ้ skin เนี้ย bug
น่าใช่ละทั้งนั้นนะ
โอ้ยไซย่าดิสัตว์ อ้า อ้า
อุ้ยแฟ
เฮ้ย
ใส่ยะ
ดใส่เลยว่ะ คิดเท่ว่ะคุณแซดว่ะ
ใส่
ใส่ย่างสีไหนวะ
คุณแซดว่ะ
ไซย่าอีเด็ก
ก็มาดิครับ
ใส่ย่าไหนล่ะ
โคตรเท่
ไอ้
เทปะเทปะ
ไอ้ที่นี่ก็เดินจังเลยเดินเหมือนเล่นนอติลุสอะเอาจริงเปีย5ตัวหน่อยครับ
ไปบนดิ
เดินอยู่
เปีย5 ตัวแหละทีมผมยังเล่นไม่เป็นทีม
นี่แม่งยังทิ้งผมฟาร์มเร็วๆเลยไม่เอาผมเลิกเล่นลูเซียแล้วผมจะไปเล่นเอฟิดิออสเห็นรูเลอร์เล่นในเจนจีแล้วใจไม่ไหว
แค้นหนอแค้นหนอเกมแรกแพ้
แพ้เขาแม่งเลยสัตว์ตัวที่โกง
<laughs> แล้วเกม2เกม3แม่งแบนไปดอทออก
เออแล้วมันแบนเองด้วยนะเจนจีกลัวเท็ดดี้เล่นโหดกว่า
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย เงียบมากเลยอะ ultimate กู
น่ากลัวแล้วเว้ยเป็นตี damage อย่างนั้นแล้วเงียบอะ
ไม่ ไม่มีเสียง
ไม่มันเงียบตรงคือมันเหงามันควรจะมีอะไรหน่อย
<laughs>
คนเล่นเหงาจัดเลยแบบอะไรก็ไม่รู้
พอยิงวอร์ดแล้วได้วอร์ดเล็กมา แอบยิงวอร์ดก็ได้นะ
ไทเกอร์มาแทงดิพี่จะยืนรอตี
เนี่ย
รับหน้าหน่อยรับหน้ารับหน้าหน้ากว่านั้นหน้ากว่านั้น
ไปไป
เออ
ทำไมไม่ทันเหรอ
เฮ้ยดึงไม่ได้หาแม่งคนเล่นลง
เฟียบอนี่เฟียเฟีย เอ้ยไม่ใช่เฟียใบ
โอ้โหลาก่อน
ใครแฝง
ตัวหน้าไถ่มันเยอะ
เสียงเอาตีเหมือนหูอื้อเสียงอะไรไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เอาว่าล่างอ่ะจะเปิดให้
เฮ้ย
มาแล้ว
นี่
ล่างไหนเราดูอยู่กลางอีก
ไปกลางพูดผิด เสียงกูไม่มีอะไรเลยกูไม่สนุกกับ skin นี้เลยว่ะ
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยนาซัดอยู่นี่
เฟีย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 ดูเลือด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 
รูทอุ้ย เออ
เออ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 
รูทโดนไหม
อุ้ย skin นี้ไม่ได้ bug ครับแต่ทำมากากเพื่อสาย skin ใหม่
<laughs> การตลาดอีกแล้ว
เนี่ยดักมันดิฆ่ามันดิ
เมียนตีนะเมียนตีนะอยากได้ damage เปล่า
หลังเข้าอ่ะ
ตาย
ไปเด้
เฮ้ยนาทัศน์แรง
โอ้โห
โอ้โหตอบไม่ทัน
อุ้ย
เว้ย เดินก็ยังคงเป็นฟิตเดิลครับบ้างเหมือนเดิม
บางกรอบอันติมันน่ากลัวจะตายตัวแม่งใจมันอึดอีกก็แบบไม่ใช่นะ
จุด ข้อดีหนึ่งก็คือเคลียร์วอร์ดได้ดี
อ้าว
ดู support 85แต่แต้มกู94อ่ะ
มันเป็นทั้งวอร์ดและเป็นทั้งสแกน เป็นทั้งวอร์ดเป็นทั้งสแกน
เดี๋ยวดิทีมอยากอยู่
ไม่เพียงไอ้ห่าเนี่ย ตาย ฮิว
อะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะทันเดอร์
สัตว์กูเดินติดเหี้ยหินนี่ทันเดิลเนี่ยแหละ แม่งปักไว้จะเดินลอดทางนี้แม่งต้องเดินอ้อม
เดินติดขี้มูกเหรอ
อ้า
โดนจบอ่ะ
มาแรง
<laughs>
มันแตกแรกขาด
เอาไว้ผมกด W หลบ โอ้เท่
อะไร
ทำไมผมไม่เห็นใน นี่ว่ามันมีวะว่ามันเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ในไอช่องแชทอะนะ
เออ ไม่ในเนี่ย
ก็ช่องแชทไงโอ้
ในแท็บอ่ะ
skin นี้ไม่มันเลยเปลี่ยน skin ก่อน teammate ไม่มี
ผมไปกินข้าวอ่ะตาหนึ่งเดี๋ยวมา
เสียงห่าเลย
รับหน้าหน่อยรับหน้ารับหน้าหน้ากว่านั้นหน้ากว่านั้น
ไปไป ทำไมไม่ทัน
เฮ้ยดึงไม่ได้หาแม่งคนเล่นลง